ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็จะพามาชมบ้านโมเดิร์นนะครับหลังนี้นะครับ ขนาดพื้นที่นะครับ101ตารางเมตรนะครับ ด้านที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ก็คือด้านข้างนะครับของตัวบ้านนะครับอันนี้มองจากมุมไกลนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับจะเดินรอบๆบ้านนะครับ ดูก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็ เดินมาอยู่ในมุม หลัง บ้านนะครับนี่นะครับหลังบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝั่ง ซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับที่เห็นนะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับส่วนที่ว่างๆก็จะทำเป็นห้องครัวนะครับ นี่นะครับก็เดินอ้อมมาวนๆด้านข้างฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่นะครับก็วนมารอบๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปชม ด้านในตัวบ้านกันนะครับ นี่นะครับเรามาอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับก็ห้องที่เห็นห้องแรกนะครับที่เป็นหน้าต่างนะครับก็จะมีขนาด 4x4 นะครับ หน้าต่างก็จะเป็นขนาด กว้าง1.20 เมตรนะครับสูง1เมตรนะครับ นี่นะครับส่วนพื้นที่ว่างจะเป็นระเบียงนะครับระเบียงนะครับก็จะ มีขนาด 4x4 เหมือนกันนะครับบ้านหลังนี้สัดส่วนนะครับ จะทำเป็น 4x4 นะครับแต่ละห้องนะครับ อันนี้ด้านหน้าระเบียงนะครับนี่เลยนะครับ ก็จะมีประตู2ด้านเลยครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมห้องแรกก่อนนะครับนี่เลยนะครับห้องนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นขนาด 4x4 เหมือนกันนะครับ นี่นะครับด้านบนก็จะเป็น เมทัลชีตนะครับหลังคาเมทัลชีตนะครับสีซิงค์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะครับนี่นะครับภายในก็จะเป็นห้องกว้างๆเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็พาท่านผู้ชมเข้ามาชม ห้องแรกนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปนะครับ ส่วนประตูตัวนี้นะครับจะเป็นขนาดความสูงนะครับ2เมตรคูณ80เซนนะครับ นี่นะครับจะต่างกับประตู ห้องนี้นะครับห้องนี้ก็จะเป็นความสูงนะครับ2เมตรนะครับ ความกว้างนะครับ90นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับนี่ครับภายในนะครับก็รอปูกระเบื้องนะครับ จะเป็นขนาด 4x4 เหมือนกันเลยนะครับ แต่ละห้องก็จะกว้างๆเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประตูที่เห็นตัวนี้ก็ประตูออกไปด้านหลังตัวบ้านนะครับ หน้าต่างตัวนี้ก็จะเป็นขนาด ความสูง 1 เมตรนะครับคูณความกว้างเมตรยี่นะครับหน้าต่างจะเท่ากันหมดทุกบานเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับอันนี้จะเป็นกระเบื้องนะครับเดี๋ยวรอปูจะถ้ามีโอกาสจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมเรื่อยๆนะครับนี่นะครับประตู ออกไปด้านหน้าบ้านนะครับ นี่นะครับ พื้นที่สัดส่วนภายในนะครับ ยังไม่ตีฝ้านะครับท่านผู้ชม มาชมห้องนี้กันต่อเลยนะครับนี่นะครับ ประตูตัวนี้ก็จะเป็นประตูขนาดนะครับ ความสูง2เมตรนะครับคูณ80นะครับ หน้าต่างก็จะเท่ากันหมดทุกบานนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมภายในก็จะกว้างเท่ากันหมดนะครับแบ่งสัดส่วนได้ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะออกมา ชม ภายนอกกันต่อนะครับ เดินไปชมประตูหลังบ้านนะครับนี่ครับออกมาจากประตูหลังบ้านด้านนี้ก็จะทำเป็น ห้องครัวนะครับห้องครัวห้องน้ำนะครับนี่เลยนะครับออกประตูด้านหลังนะครับ นี่นะครับห้องน้ำท่านผู้ชมอยู่หลังบ้านนะครับ ก็จะมีขนาดนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นขนาด2 คูณ 2.5 นะครับ อันนี้ระเบียงนะเอ้ยไม่ใช่ระเบียงนะครับท่านผู้ชมขออภัยอันนี้เป็น ด้านครัวนะครับ จะทำเป็นครัวนะครับก็ตอนนี้เปิดโล่งไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับให้ดูแบบชัดๆพื้นที่สัดส่วนด้านหลังนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ประตูก็จะเป็นประตู PVC นะครับขนาด ความสูง2เมตรคูณ80นะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำภายในนะครับนี่เลย นี่นะครับ ภายในห้องน้ำก็จะเป็น แบบลาดน้ำ ธรรมดานะครับ ง่ายๆนะครับ ประหยัดนะครับ นี่นะครับเราออกมาชมด้านนอกกันนะครับ นี่นะครับประตูด้านหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินออกมาชม ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ นี่นะครับจะมองเห็นสัดส่วนด้านหลังด้านข้างด้านหน้าแบบชัดๆนะครับนี่นะครับเราอยู่ ด้านข้างของตัวบ้านนะครับก็จะมองเห็นสัดส่วนด้านหลังอย่างชัดเจนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับพาท่านผู้ชมเดิน ชมรอบๆนะครับ บ้านหลังนี้นะครับก็เจ้าของนะครับซื้อ อุปกรณ์ ซื้อเหล็กซื้อปูนนะครับแล้วก็สร้างโครงสร้างอะไรไว้นะครับก็ ช่วงที่ เหล็กยังไม่ขึ้นราคาก็เจ้าของก็ได้ทำเป็นโครงสร้างไว้แล้วนะครับก็ ช่วงแนะนำให้ซื้อตอนช่วงลดช่วงโปรโมชั่นนะครับ ก็จะได้ราคาที่ถูกนะครับท่านผู้ชม เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อช่วงที่มันแพงนะครับ บางทีมีช่วงโปรโมชั่นประตูลดราคาหน้าต่างลดราคาแล้วก็ซื้อมากักมาตุนไว้นะครับกระเบื้องต่างๆนะครับ ที่จะมาประดับตกแต่งบ้านของเราเองครับ ก็เราก็ซื้อมาตุนมาใส่นะครับ ก็จะได้บ้านที่เซฟแล้วก็ประหยัดดูดีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ เจ้าของมีตังก็ซื้อ ปูนซื้ออะไรมาฉาบนะครับ ก็จะได้ราคาที่ประหยัดนะครับ ก็แนะนำให้ท่านผู้ชม ถ้า มีร้านค้าที่จะไปซื้อหาอุปกรณ์ต่างๆ ก็แนะนำให้ ซื้อช่วงลดราคาช่วงโปรโมชั่นก็จะดีนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็ ตกอยู่ที่ 180,000 บาทนะครับ เพราะว่า พี่น้องช่วยกันสร้างนะครับ แล้วก็ ซื้อช่วงเหล็กยังไม่ขึ้นราคานะครับ ก็จะได้บ้าน ที่ ราคาประมาณนี้นะครับ ก็คลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอก็ กดติดตามไว้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาท่านผู้ชม ชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ